สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคน บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องคำหวาดเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้คำหวาดสิพาพี่น้องมาเบิ่ง
แฮมสเตอร์
หนูแฮมสเตอร์ ตอนนี้กำลังหยอกกัน และก็กินอาหาร หลายโตเกินแล้วนี่
โต เย็นดูตาแดง
หลายโตแล้วก็วุ่นวายกันเดะนี่ หยอกกัน มื้อนี้บ่ให้ออกกำลังกายเดะนี่ แฮ่แฮ่แฮ่ อย่าเด้ เบิ่งแยะออกก่อน โอ้ มักกัดกันเดะเพิ่นนี่ อยู่หลายโตแล้วก็กัดกัน อันตรายแหละ พู้นหลายเกินเดะ เป็นตาฮักบ่พี่น้อง นี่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 เข้าหากันบ่ได้นี่หยอกกัดกัน เบิ่งหมอนี่ นี่นี่เวลาต่อมันสิหงายแบบนี้เด้อ นี่ ท้าวสีนวล ท้าวสีนวลกับนวลสี พู้นพู้น อืมอืมเพิ่นมักหยอกแนวนี้เดะนี่ เอาคุมกัดอันนี้ เอ้ย นึกว่าบ่หากินหายา พู้นพู้นพู้น เข้าไปสู้กันในกองทราย เอ้า เข้าไปเกือกทราย นี่นี่เพิ่นมักต่อนี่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 ต่อเดี๋ยวเพิ่นสิเป็นแนวนี้เอกลักษณ์ของเพิ่นเด้อนี่ เป็นตาฮักเด้นี่ เวลาต่อเดี๋ยวเพิ่นสิมักยืนสองขานี่ อืมกับกะลาดเด้อเพิ่นมักเพิ่นมักดิ้นกะลาดนี่ นี่ อันนี้มันมีมันมีสองพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ หนูแฮมสเตอร์กับหนู หนูอินอินโด
เย็นดู
เยนโด หนูเยนโด โอ้ยชื่อก็ชื่อต่างประเทศพุ่นใดนี่พี่น้องเอ้ย นี่หลายโตเท่าใดแฮ่งวุ่นวายกันเด้อนี่ โอ้ย เป็นตาฮักขนาดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออแย่งกันโอ้ย หงายท้องคะแนงแหย่งคะแนงแหย่งอยู่หมอนี่ยืนอยู่กองทราย ตอนนี้ นี่นี่นี่ นี่นี่ มักดินได้กะลาทรายกะลาดนั่น กะลาดเช็ดสูง พู้นพู้นเพิ่นแย่งกันพู้นพู้นแย่งกันดิ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเด้อนี่พู้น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 ห้อยติดเป็นติดพู้นพู้นเอาตกโลดน่ะ <laughs> นี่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 พุ่นน่ะกอแน่นเป็นแน่นพู้นเป็นยุ่มๆอยู่พู้นอยู่แจ้พู้นแปดเก้าโตพู้นได้พี่น้องเอ้ยหลายเป็นหลายโลดเด้
โต
พู้นสิบโตพู้นสิบโตพู้นพี่น้องเอ้ยเกินไปแล้วพู้นพู้นพู้นเพิ่นแย่งกระดาษกระดาษเช็ดชูกันพู้นพู้นพู้นเพิ่นดิ้นเด้นี่บ่แม่นเพิ่นกินเด้พี่น้องเอ้ยเพิ่นดิ้นเด้นี่พู้นมาคักขนาดเลยนี่พู้นพู้นแป๊บเดียวจนหมนเบิดอะแต้มท้องเบิ่งนี่ออกสีนวลบ่
สีนวลสี
ใช่ บักนวลสีเอาบักนวลสีมาดู
มันติด
พู้นบักนวลสีพู้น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 แล้วก็คิดลงหน้านี่บ่พู้น
เอาสิงโตนี่
มักลิ้นขนาดนี่กับเศษสูนี่พู้นอาหารนี่บ่กินก็ได้เพิ่นมักลิ้นนี่แย่งกันพู้นน่ะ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 แย่งกันพู้นพู้นเป็นตาฮักบ่พี่น้องนี่นี่นี่พู้นพู้นพู้นใครมักคลิปนี้ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นได้เด้อพี่น้องเด้อติเตียนกันได้เด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่มักหยอกกันขนาดแสดงความคิดเห็นเข้ามาแบบสุภาพสุภาพเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายตัวนี่แฮงกัดกันเด้นี่โอ้ยมันแย่งกันพู้นพู้นพู้นบ่หงายท้องเนาะก็แต่ก็หงอยตึงบ่มีเนาะเด้ๆๆลองเบิ่ง
มันได้เฮ็ด
เอาเอาเอาออกเบิ่งกระดาษเช็ดชูอ้าวเขาไปเขาไปเกือกทรายแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เอาไปเชื่อ
นี่ นี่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 โอ้ล่าเพิ่นเบิดโอ้โอ้บ่ธรรมดาจักแม่นเพิ่นคันอิหยังกะดอกกะเดี้ยพู้นพู้น นี่ เฮ็ดตูอูตูอูอยู่ เป็นตาน่าฮักอีหลีพี่น้องเอ้ย <coughs> ใช่หยอกกันบ่ พู้น พี่น้องเอ้ย กระดาษทิชชู่เอาให้แป๊บเดียวเพิ่นดิ้น เพิ่นมักเล่นเดะนี่ หนูแฮมสเตอร์นี่เพิ่นมักเล่น เพิ่นมักเล่นกระดาษทิชชู่นี่ นี่เห็นบ่เพิ่นแย่งกันหั้นหั้น หั้น อืม อืมอืมหยอกกัน หยอกกันเพิ่นขึ้นบ่ได้เพิ่นก็ร้องบัดนี้ อ่าอ่า <laughs> หมอนี่ ไผชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องคำหวาดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สิจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ กราบคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้อง